ตัวแทนจำหน่ายหลายคนตกม้าตายเพราะไม่รู้สิ่งนี้นะคะ เคยสังเกตไหมคะว่าเวลาเราไปสมัครตัวแทนจำหน่ายขายสินค้าแบรนด์ไหนก็ตามหรือบริษัทไหนก็ตาม แล้วเขาจะมีกลุ่มให้เราเรียนรู้ มีกลุ่มสอนงานไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์หรือข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วคนใหม่โดยเฉพาะคนใหม่นะคะ หลายคนได้แต่เรียนรู้เรียนรู้เรียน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 แล้วก็เรียนนะคะ แล้วไม่ลงมือทำสักที การที่เราเรียนน่ะเรียนเยอะมันเป็นเรื่องที่ดี แต่การที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเร็วนะคะ เราต้องเรียนไปด้วย แล้วก็ลงมือทำไปด้วย เพราะการที่เรียนไปลงมือทำไปนะคะ มันจะทำให้เราเก่งขึ้น จะทำให้เรารู้ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เวลาเราได้แต่เรียนอย่างเดียว ก็เหมือนกับเรานะคะ เรียนขับรถมา แต่เราไม่ได้เอารถออกไปสนามจริง ไม่ได้เอาขับรถออกไปถนนจริง เราจะไม่รู้เลยว่าการที่จะยูเทิร์นหรือจะเลี้ยวยังไงจะชะลอรถยังไงมันเป็นยังไงนะคะ เราก็จะรู้แค่ทฤษฎีแต่ปฏิบัติเราจะไม่รู้ เหมือนกับหมอที่ไปเรียนมา แล้วไม่ได้ผ่าตัดคนไข้ คุณคิดดูว่าคนที่จะเก่งเนี่ย คนที่เรียนเยอะหรือว่าคนที่ปฏิบัติเยอะนะคะ ฉะนั้นการขายออนไลน์ก็เช่นกันนะคะ เราเรียนเยอะแล้ว เราเรียนพื้นฐานเบื้องต้นเรารู้นะคะ เราก็มาลงมือทำ เราก็ต้องลองโพสต์ลองคุยกับลูกค้า เราจะได้รู้ว่าเวลาเราขายเนี่ยมีคนทักมาสิบคนน่ะ เขาสนใจหรือว่าเขาขอเลขบัญชีเรากี่คน เขาสนใจสมัครตัวแทนกี่คน สนใจซื้อสินค้าเรากี่คน เราจะได้รู้ว่าข้อความไหนที่เราส่งไปแล้วมัน work ไม่ work มันผลตอบรับดีไม่ดี เราจะได้มาแก้ไขข้อความมาปรับปรุงแก้ไขปรับเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นรูปที่เราโพสต์คลิปวิดีโอ หรือว่ารีวิวต่างๆ หรือว่าข้อความรูปภาพที่เราส่งให้กับลูกค้าหรือคนที่สนใจสมัครตัวแทนอีกอย่างหนึ่งคือการที่เราได้ฝึกฝนตัวเองด้วย ไม่อย่างนั้นเราจะเรียนอย่างเดียวจนสมองบวม หัวโต แล้วสุดท้ายเราก็ไปไม่เป็นอยู่ดี เพราะว่าเรียนเสร็จรู้ทุกอย่าง แต่เวลามีคนเข้ามาถาม ทักเข้ามาถามเราก็ลืม เชื่อไหมคะว่าถ้าจะทำให้เราเก่งได้ เราต้องเรียนปุ๊บนะคะ แบ่งเวลาเรียนนะคะ วันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วเราก็ลงมือทำที่เหลือลงมือทำ แล้วเราผิดพลาดตรงไหนเราก็มาดูว่า เอ๊ะ เราด้อยตรงไหนเราตอบแบบนี้ไปแล้วมันไม่ work มันไม่มีคนตอบรับ เราจะได้มาเรียนเพิ่มแล้วแก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยๆ มันจะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เรียนรู้ ลงมือทำ แก้ไขพัฒนาปรับปรุงแล้วก็มาเรียนรู้ จะวนอยู่แบบนี้ แต่ถ้าเรารอให้เรียนรู้จนจบคอร์สจนจบหลักสูตรทุกอย่างแล้วค่อยลงมือทำ ก็บอกเลยว่าเราก็จะไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จสุดท้ายเราเรียนจนเหนื่อย เรียนจนล้า เรียนจนท้อ เรียนจนมาครบครบหลักสูตรสุดท้ายลูกค้าตัวแทนทักเข้ามาหนึ่งคน ตอบไม่ได้ไปไม่เป็นแล้วก็ลืม แล้วก็เจอปฏิเสธสุดท้ายเราก็ล้มเลิก เราต้องฝึกฝนเหมือนช่างทำผมนะคะ กว่าจะซอย กว่าจะสระ กว่าจะไดเก่ง เขาก็ต้องผ่านลูกค้ามาเยอะนะคะ ไม่มีใครที่จะแบบว่าเรียนเสร็จปุ๊บแล้วก็เก่งประสบความสำเร็จเลยรู้ทุกอย่าง เพราะว่าเราจะลืมนะคะ เรียนแล้วเราจะลืม สิ่งที่ทำให้เราจำและเราเก่งคือลูกค้า ลูกค้าที่ทักมาหาเราเนี่ยเขาจะมีคำถามจะมีข้อสงสัย เราจะรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้หลายคนตกม้าตายนะคะ ฉะนั้นเราต้องรีบเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำแก้ไขปรับปรุงวิเคราะห์พิจารณาไปเรื่อยๆ ใครที่คิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์มีประโยชน์สามารถแชร์ส่งต่อให้กับตัวแทนลูกทีม หรือว่าคนที่เรารักนะคะ